อุ้ยหมูอย่างนี้คุณยาย
หมูแดดเดียวจ้า
ว้าว อันนี้เป็นการทอดชิมเหรอคะ
แม่นอันนี้ซิมก่อนซิมก่อนลูกค้า
ชิมก่อนลูกค้าว่าเป็นจังไดแน่วะติ
ว่ามันแซ่บหรือมันจังได
นี่
จะได้เพิ่มเติมถ้าบ่อร่อย อ้าวพี่น้องได้ละจ้า หอม น่ากินจังเลย เดี๋ยวซิมเบิ่งกัน บ่ได้เติมยังดอกจ้าเบิ่ง นัวพอดี สวัสดีค่ะ กำลังสิมื้อนี้แม่ต้อมสายหัวแม่ครัวอารมณ์ดีกำลังจะทอดหมูจ้า
อุ้ยหมูอย่างนี้คุณยาย
หมูแดดเดียวจ้า
ว้าว อันนี้เป็นการทอดชิมเหรอคะ
แม่นอันนี้ซิมก่อนซิมก่อนลูกค้า
ชิมก่อนลูกค้าว่าเป็นจังไดแน่วะติ
ว่ามันแซ่บหรือมันจังได
นี่
จะได้เพิ่มเติมถ้าบ่อร่อย
ใครที่อยากได้สนใจขายยังไงบ้างคุณยาย หนึ่งถุง
1 ถุง 100 บาท
1 ถุง 100 บาทเนื้อหมู
เนื้อหมู
แล้วถ้าอยากได้เนื้อวัวล่ะคุณยาย
150 บาท
เออ
พร้อมส่ง
แมน ผู้ใดอยากได้ทักแชทไปเลยพี่น้องคะ pre-order นะคะ เดี๋ยวหมูแดดเดียวกับเนื้อแดดเดียวเราจะตามส่งไปให้ท่านแน่นอนนะคะ ตอนนี้สินค้ากำลังอยู่ในช่วงที่ทดลองกำลัง sample ถอดซิมพี่น้องคะถอดซิมถอดซิม
มันมีผลมันตากบ่ได้บ่แม่นเล่น
อัน เดี๋ยวนี้ว่าคันได้ดอก
ทดลอง
แต่ว่าอันนี้ถอดซิม
เพราะว่า
ช่วงนี้ก็ รอไปก่อนเพราะว่ามือนั่นมันแดดมือเดียว
เขามันตากบ่ได้
แดดพายุมันเลยเขามันเลย
ให้พายุออกก่อน
พายุออกจังสิได้เด้อพี่น้อง
รอก่อนนะคะ แต่ว่าถ้าใครสนใจแบบรอได้ก็ทักเข้ามาในเพจได้เลยนะคะ sample เบิงพี่น้องคะ sample sample วันนี้ทอดชิม ว่าเป็นยังไงบ้าง
ถ้าแด ดปุ๊บนี่ก็สิตากปั๊บโลดก็สิได้ส่งโลด
อ๋อ
แดดเดียว ถ้ามันแดดแดดกับแดดเดียวก็คือส่งได้ยามมื้อแลงโลด
รอเลยนะคะแบบว่าคนคอมเมนต์มาหลายให้แบบสนใจสนใจสนใจแม่ต้อมขายหรือยังสินะ
<laughs> ยังค่ะยัง
อยู่ ในช่วงที่แบบว่าเราทดลองอยู่นะคะ เพราะว่ามือช่วงนี้พายุมันเข่าแดดบ้านนี้เขาก็เลยบ้านเดตากแดดพี่น้องคะ
มันก็ตั้งเป็นได้พี่น้อง แดดแดดตะกี้ก็ <laughs> อันนี้อันสิเฮ็ดเนื้อแดดเดียวมันเป็นจังซั่นโลดตัวของแม่ตอม มันพายุเข้าโลด
อืม
เดี๋ยวพายุออกมันสิได้ตากส่งพี่น้อง ใครสนใจรอรับได้เลยนะคะ
มึงพี่น้องหอมหอม
อยากกินไหมคะ
นี่
สีสวยจังเลย
สีสวยมาก มีทั้งเนื้อหมูแล้วก็เนื้อวัวนะคะถุงหนึ่งมี200กรัมนะคะ200กรัม
ใช่ ใช่
ราคา100บาทเนื้อหมู ส่วนผู้ใดมากินเนื้องัว150บาทพี่น้องคะ200กรัมซ้ำกันคือกันเด้อพี่น้องค่ะรับรองว่าแซ่บนัวแน่นอน แต่ว่าช่วงนี้ให้ผ่านฤดูไปก่อนนะคะ ฤดูที่ฝนโรยริน เพราะว่าตากเขาก็ยังเก็บมาลุงตุงนาง นี่
แซ่บหลายก็ทอดซิมก่อน บ่ทันได้ตาก
แต่ละล็อตนี่เฮาก็สิทอดซิมก่อนว่าขาดเหลือหยัง มันมาซิมให้ลูกค้า รอนะคะ ใครที่สนใจเนื้อแดดเดียว หมูแดดเดียวแม่ต้อมนะคะ จัดให้แน่นอนนะคะ เตรียมเอฟเลยพี่น้อง เตรียมเอฟเด้อ แต่ว่าเราจะแบบว่าทำแบบพร้อมส่งเลย เราถึงจะอัดคลิปให้ทุกคนได้ดูว่าพร้อมส่งแล้ว ทุกคนยังสิบ่ได้ท่าโดน เพราะว่าเฮาก็เบิ่งแดดซะก่อน ช่วงนี้มันบ่ทันได้แดดนะแม่เนาะ เดี๋ยวรอช่วงแดดๆจัดๆนะคะ จัดให้แน่นอนสำหรับคนที่อยากลองชิมแล้วก็อยากได้นะคะ ราคาไม่แพงกันเองค่ะ รับรองว่าอร่อยแซ่บแน่นอนนะคะ ฝีมือแม่ต้อมกับพี่หญิงนะคะ รับรองว่าแซ่บแน่นอนพี่น้องค่ะ
โอ้ย หอม น้ำลายไหล
นี่พี่น้อง
อันเนื้อแดดเดียวเฮาไฟอ่อนๆ เฮาก็สิจวดลงแป๊บนึง จะได้เนื้อสด สิน่าจวดเลย
แต่ถ้าเนื้อแดดเดียวมันได้ตากแดดมาแล้ว แดดหนึ่งปุ๊บ คราวเดียว ทอดแห้งคราวเดียว เดี๋ยวเราจะมาแซมเปิลให้ดูด้วยว่าหนึ่งถุง 100 บาทเนี่ย ได้หน่อยได้หลายส่ำใดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทอดให้ทุกคนได้ดู เดี๋ยวรอแพ็กเกจก่อนนะคะ รอแดดก่อน ตอนนี้สิ่งที่ถ่าก็คือแดด <laughs> เพราะว่าช่วงนี้พายุมันเข้า มันก็เลยบ่แดดพี่น้องค่ะ มาจ้า แซ่บๆ หอมๆ เดี๋ยวให้แม่ต้อมชิมให้ดูนะจ๊ะ
อ้าว พี่น้อง ได้ละจ้า หอม น่ากินจังเลย เดี๋ยวซิมเบิ่งกัน บ่ได้เติมหยังดอก แซ่บอยู่ นัวพอดี อดก็ว่านัวพอดีแม่ แม่เฮาก็สิซิม พอดีนัวทำเนาะ
ใครสนใจรอสักครู่ หาพายุผ่านพ้นไปก่อน
หมักไว้แล้ว เดี๋ยวจะสิตากส่ง เพราะว่าพายุมันเข้า พายุออกปุ๊บ สิตากปั๊บ ตากมื้อเดียว ถ้ามาแลงมากะแพ็คได้ ถ้าตากหลายแดดบ่ได้เด้ มันบ่อร่อย เนื้อแดดเดียว ครับพี่น้อง อร่อย เอามาใส่อันนี้ขึ้นมา ซอสหอยไหม
บ่กลมกล่อม มันบ่เหลี่ยมบ่ มันบ่แดง
ต้องใส่ซอสหอยเอาอีก แต่มันนัวอะไรอยู่ ถ้าซอสหอยมันก็สิเป็น มันก็สิบ่แห้งสินะ
สิบ่แข็งแรง
ถ้าใส่ซอสหอยมันก็สิเหลี่ยม ใส่ซอสหอยอีกไปนิดนึง อ้าว พี่น้อง ได้ละจ้า หอม น่ากินจังเลย เดี๋ยวซิมเบิ่งกัน บ่ได้เติมหยังดอก แซ่บอยู่ นัวพอดี คนก็ว่านัวพอดีแม่ แม่เฮาก็สิซิม พอดีนัวทำเนาะ
ใครสนใจรอสักครู่ หาพายุผ่านพ้นไปก่อน
หมักไว้แล้ว เดี๋ยวจะสิตากส่ง เพราะว่าพายุมันเข้า พายุออกปุ๊บ สิตากปั๊บ ตากมื้อเดียว ถ้ามาแลงมากะแพ็คได้ ถ้าตากหลายแดดบ่ได้เลย มันบ่อร่อย เนื้อแดดเดียว แล้วพี่น้อง อร่อย เอามาใส่อันนี้ขึ้นมา ซอสหอยไหม
บ่กลมกล่อม มันบ่เหลี่ยมบ่ มันบ่แดง
ต้องใส่ซอสหอยเอาอีก แต่มันนัวอะไรอยู่ ถ้าซอสหอยมันก็สิเป็น มันก็สิบ่แห้งสินะ
สิบ่แข็งแรง
ถ้าใส่ซอสหอยมันก็สิเหลี่ยม ใส่ซอสหอยอีกไปนิดนึง